สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถามอายุกันนะคะ ถ้าการถามอายุจะถามว่า ¿Cuántos años tienes? นะคะ ¿Cuántos años tienes? เวลาเขาจะตอบ เราจะตอบ เราก็จะตอบว่า Tengo cuarenta años ฉันอายุ สี่สิบ ปีนะคะ Tengo cuarenta años นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถามว่ากี่โมงดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ทำงานของคุณเลิกกี่โมงนะคะ ก็จะถามว่า ¿A qué hora termina su trabajo? นะคะ ¿A qué hora termina su trabajo? เวลาตอบก็จะตอบว่า A las cinco นะคะ de la tarde ตอนห้าโมงเย็นนะคะ หรืออถามว่าร้านเปิดกี่โมงนะคะ ¿A qué hora abre la tienda? ¿A qué hora abre la tienda? ร้านเปิดกี่โมงนะคะ ก็จะบอกว่าเปิด สิบโมงเช้าก็ A las diez de la mañana นะคะ A las diez de la mañana สิบโมงเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน question word ในภาษาสเปนนะคะ คำแรกคือ quién นะคะ คือใครนะคะ ยกตัวอย่างเช่น quién es quién es ใครกันนะคะ ต่อมาคืออะไรนะคะ qué นะคะ qué qué es esto นี่คืออะไรนะคะ ที่ไหนนะคะ dónde นะคะ dónde dónde está el supermercado ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ไหนนะคะ อย่างไรนะคะ cómo นะคะ cómo te llamas เธอชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ทำไมนะคะ por qué นะคะ por qué te lo dices por qué te lo dices เธอพูดอย่างนั้นทำไมนะคะ